สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมังกรทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบของเดือนพฤษภาคมปี หกสี่ ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูความหมายของไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ใบที่สองเป็นเหตุการณ์รอบๆตัวสถานการณ์ทั่วไป สองใบนี้นะคะจะพยากรณ์พร้อมกันนะ เพราะว่าเป็นไพ่ดาบทั้งสองใบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปดดาบ ตัวนี้จะเป็นหกดาบนะคะ เป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ณ ตอนนี้ เริ่มต้นนะคะ เข้าต้นเดือนพฤษภาชาวราศีมังกรนะคะ ก็อาจจะมีการเดินทางครั้งที่สำคัญ หรือมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่จำเป็นให้คุณต้องเดินทางนะคะ อาจจะ มีติดขัดบ้างในการเดินทางด้วยนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกร มืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ เพราะว่ามันแลสับสนวุ่นวายชีวิตปัญหาอีรุงตุงนางไปหมดเลยนะคะ ปัญหาในเดือนนี้นะ จะพยากรณ์ว่าไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้เยอะนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาดีกว่านะคะ หรืออาจจะระมัดระวังเกี่ยวกับการคดีความหรือว่าโดนใส่ร้าย หรือว่าติดร่างแหไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้ามีเวลาให้ไปทำกิจกรรมทางด้านศาสนาไปทำบุญตักบาตรก่อนนอนไหว้พระบ้างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้คลี่คลายและก็เบาบางลงได้บ้างค่ะใบที่สามเป็นสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หยิบได้เป็นไพ่จัสตินนะคะ ไพ่ใบนี้จะโดดเด่นสำหรับท่านที่ทำงานราชการนะคะ เกี่ยวกับการเลื่อนขั้น ตำแหน่งต่างๆ ผลงานที่มีนะคะ ก็จะเข้าตาแล้วก็โดดเด่นกับผู้ใหญ่มากๆนะคะ ส่วนท่าน ท่านใดนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลต่างๆนะ อันนี้นะคะผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ เพราะไพ่จัสตินใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของความยุติธรรม ไพ่ของความถูกต้องนะคะ ถ้าคุณทำผิดก็จะได้รับการลงโทษนะ ทำถูกนะคะ ไม่สามารถมีใครที่จะมากลั่นแกล้งคุณได้ค่ะ ไพ่ใบที่สี่เป็นฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือนะคะ หยิบได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เป็นเกี่ยวกับด้านการงานธุรกิจและก็การเรียนนะคะ ช่วงนี้นะ สิ่งที่คุณ ทำไว้ที่มันค้างคาตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะ จะเริ่มทยอยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนะคะ ได้เริ่มก่อตั้งขึ้นมาเริ่มดีขึ้นแล้ว สำหรับท่านใดนะคะ ที่ทำธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมไม่ใหญ่มาก เริ่มดีขึ้นเริ่มมีลูกค้าเข้ามาแล้ว สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ขยายต่อไปได้อีก แต่อาจจะรอพ้นสักกลางเดือนไปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ถามว่ามีปัญหาอุปสรรคไหม มีนะคะ แต่มันจะผ่านพ้นไปได้นะ แต่คุณนะคะ ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ใบที่ห้า ฐานส่งเสริมหรือว่าสิ่งที่ช่วยเหลือ หยิบได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยหมายถึงความรักอารมณ์และครอบครัว ช่วงนี้ความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่หม่น เขาเรียกว่าหม่น มืดมน อ่า มืดมนนะคะ ก็ยังเลือกไม่ถูกเหมือนมีเยอะ แลแอบเจ้าชู้นะคะ เนี่ย มีถ้วยมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ความเจ้าชู้นี้ระวังปวดหัวนะคะ สำหรับท่านที่มีและยังเลือกไม่ถูกนะ ณ ตอนนี้เองคุณก็ยังสับสนอยู่เหมือนกัน แต่คนโสดอาจจะรอไปสักระยะหนึ่งนะคะ ใบที่หกเป็นเหตุการณ์ในอนาคต หยิบได้เป็นไพ่สเตรงนะคะ ไพ่ผู้หญิงหยอกกับสิงห์นะคะ เดือนนี้ผู้หญิงจะอยู่เหนือผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายที่มีแฟนนี่คือจะเชื่อฟังว่านอนสอนง่าย แฟนพูดอะไรเราก็เหมือนเห็นคล้อยดีตามไปหมด หรือคุณผู้หญิงบางท่านนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของกิจการเลยต้องเหนื่อย เหนื่อยเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ท่านที่โสดนะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะรอไปก่อน เพราะว่าผู้ชายที่จะเข้ามาหาคุณนะเขาไม่กล้าเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณเก่ง เก่งมากๆ เขาก็เลยกลัวแล้วก็เกรงใจด้วย กลัวว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณนั่นเองนะคะ ใบที่เจ็ด ตัวปัญหาสิ่งที่เราสงสัย ใบที่เก้าเป็นความคิดในใจจะพยากรณ์พร้อมกันนะคะ เป็นเกี่ยวกับเหรียญนะคะ ด้านการเงินและหลักทรัพย์ เดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรนะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ค้าขายได้ดีมากๆ แต่อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำนะคะ การลงทุนจะลงทุนจะขยายสาขาช่วงกลางเดือนนะคะ เริ่มจะดีขึ้นมา เงินนี่ก็มีหมุนได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แต่เน้นย้ำแล้วกันนะ อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำ เพราะว่าพอมันมีเงินปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนนะคะ หรือบางทีนะเราอาจจะทำดี แต่มีคนที่ไม่หวังดี เพราะว่าเราโดดเด่นเกินไป อันนี้ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ใบที่แปด สิ่งที่ช่วยส่งเสริมภายนอกจากคนรอบข้าง ก็หยิบได้เป็นไพ่สามดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันนะ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะ ความดันหัวใจต่างๆ ก็ให้ระมัดระวังและเดือนนี้นะคะ ให้ระวังอารมณ์ของตัวเอง อย่า เขาเรียกว่า อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผล มันจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรือการเข้าใจผิดนะคะ กับครอบครัวหรือคนรักนะคะ มีเกณฑ์ได้ไกลกัน มีเกณฑ์ได้แยกกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับด้านการงาน หรือว่าต้องเดินทางไปทำงานไปเรียนต่างๆเนี่ย ก็เลยทำให้ มี มีช่วงที่ต้องไกลกันบ้าง หรืออาจจะมีความที่เกิดความหึงระแวงต่างๆเข้ามานะคะ ใบที่สิบ บทสรุปของเหตุการณ์ทั้งหมด หยิบได้เป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่เดอะสตาร์นี้เขาบอกว่าเป็นความย่มร่มเย็นร่มรื่นนะคะ ต่อให้คุณลำบากยากแค้นแค่ไหน คนอื่นเขาก็จะมองว่าคุณน่ะไม่มีความลำบากเลย รู้สึกแฮปปี้ตลอดเวลา หรือบางท่านช่วงนี้นะคะ ทำงานอยู่ แต่ไม่ได้เหมือนว่าตัวเองตกงานไหน คือยังมีความที่ชิลๆใช้ชีวิตลั้นลาไปเรื่อยๆอ่ะ แต่มันจะนิ่ง นิ่งแล้วก็สงบนะ อ่า ต่อให้ตกงานก็ยังไม่ลำบากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะมีปัญหาเยอะแยะเข้ามาก่อกวนแหละ แต่คุณก็สู้กับมันได้อะ คุณก็ยังยิ้ม คุณก็ยังยิ้มได้นะคะ มีความจริงบางอย่างที่ต้องเปิดเผยนะคะ เป็นความจริงที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ช่วงนี้แหละ ระมัดระวังนะคะ ใครที่มีความลับอยู่นะ ก็จะสรุปนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภานะคะ การงานเดือนนี้ค่อนข้างที่จะติดขัด อ่า ต้นเดือนนะคะ เกือบทุกๆเรื่องเลยนะ จะมีติดขัดมีปัญหาบ้างนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางหรือมีเหตุที่จำเป็นต้องไปนะคะ อาจจะมีปัญหาแล้วทำให้เราต้องเดินทางแต่ปัญหาช่วงนี้นะคะ สิ่งที่มันอีรุงตุงนางต่างๆอ่ะเราไม่สามารถจะไปแก้ไข หรือไปปรับเวลาให้มันเร็วได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาแล้วมันจะดีขึ้นเอง ช่วงนี้ถ้าคุณทำอะไรนะคะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจขนาดย่อมที่ไม่ใหญ่มากนะคะ หรือเป็น ลูกจ้างเองก็ดีนะคะ ก็มีเกณฑ์คือผลงานที่ทำไว้ก็เริ่มเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว อย่าลืมนะคะ มีเวลานะ ไปตักบาตรทำบุญด้วยนะคะ หรือไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะ ส่วนเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ หยิบจับอะไรก็ยังพอเป็นเงินเป็นทองอยู่บ้าง เงินทองไม่ได้ขาดมือนะคะ ชาวราศีมังกรนะ มีโชคมีลาภทำมาค้าขายได้ดีนะคะ แต่อาจจะให้ผ่านช่วงกลางเดือนไปสักนิดนึงให้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันคลี่คลายนะคะ แต่มีเงินแล้วอย่าโลภมากนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ให้ช่วยไปเอาตามกำลังที่เรามีอยู่นะคะ ด้านความรักในเดือนนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเอง มันจะทำให้เกิดการ ทะเลาะหรือความไม่เข้าใจกันนะคะ มีเกณฑ์ได้ไกลจากบ้านครอบครัวหรือว่าคนรักนะคะ คนโสดรอไปอีกนิดหนึ่งยังไม่มีใครกล้าเข้ามา ท่านที่มีคู่ มีคู่ที่แบบว่าฉาบฉวย หรือมีคู่จริงๆ ช่วงนี้มีเกณฑ์เจ้าชู้ มีความลังเลนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเลือกใคร ทางด้านสุขภาพ ท่านใดที่มีโรคประจำตัวนะคะ โรคหัวใจความดันอะไรต่างๆนะ ระมัดระวังด้วย อย่าคิดอย่าเครียดมากนะคะ มันจะส่งผลทำให้สุขภาพของเราย่ำแย่นะ มีเวลาก็พักผ่อนนะคะ ไปพักผ่อนบ้าง สวดมนต์ไหว้พระต่างๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ